อีกหนึ่งกิจกรรมนะ วันนี้เราเข้ามาในเกาะเซนโตซานะครับ แต่จริงๆแล้วถามว่า เข้ามาทำอะไรก็ไม่ได้มาเล่นสวนน้ำหรือสวนอะไรในนี้หรอกนะ ซึ่งข้างในอ่ะมันก็จะมี Universal เนี่ยที่เป็นโลโก้ที่เป็นโลกหมุนอันเนี้ย Universal ถามว่าเคยเข้ามาไหมโอ้ยไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แต่ว่า ไม่ใช่ประเด็นของวันนี้ที่จะมาเข้า ไอ้เจ้า Universal อันนี้ แต่ กิจกรรมวันนี้ก็คือไปตามหาไอ้เจ้านี่ นี่ อีร้าน garlet นี่ ซึ่งเมืองไทยไม่มีขายแต่เพื่อนเอาฝากซื้อ แล้วเขาบอกว่าแพงมาก สุดท้าย ก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว ตาแนว ไม่ดูซะ ซื้อมาแล้ว โอเค เสร็จภารกิจไป1วันกับ ภารกิจตามหา grarit popcorn เจ้าอันนี้ โอเค บ๊ายบาย